เคสอันนี้จะเป็นเคสติดตาม
นี่นะ เนี่ยเอาเคสเข้ามาใช่ไหมคะ
ไปดูที่บ้านจิรวัตรใช่ป่ะเขาเป็นนั่ง
อนุมัติแล้วค่ะ
ลองไปดู
ขออบจไปคืองวดที่จะถึงนี้ใช่ไหมฮะ
อันนี้ที่
ใช่
เป็นกรรมสิทธิ์ใครอ่ะ
แผ่นซีเมนต์เสริมใยเหล็ก
หืมแหม
หนูเดินลัด
อืม
อันนี้คือในบ้าน
สะดวกไหม
ถ่ายรูปเจ๊
เดินเลยครับเดินเลย
ไม่มีบันไดค่ะ สำนักพุทธค่ะ
โอเคอ่ะตามไปหน้าบ้านกัน
อยู่ที่ใครอ่ะ สำนักพุทธ
สำนักพุทธ
ต้องเสียไปแล้ว
สังเวชเชื้อภพ
อืม
เลยต้องยกสูง
อืม
ที่ใครจะเนี่ย ที่ยายเป็นชื่อยายเลยเนาะ
ต้มน้ำเปลี่ยนโครง
ต้องทำแปรเหล็ก
แล้วก็เพราะว่ายายเขาแบบเหมือนแบบว่าถ้าเราทำเป็นห้องนี้ใช่ไหม
พี่ ใช่ไหมเขาไม่มี
ก็ได้ส่วนนี้ก็ได้แต่ ส่วนนี้ก็ได้จะผู้สูงอายุเลยผู้ดีๆกันเล็กคนแล้วแต่
มันต้องขึ้นไปเหยียบต่อการที่ลื่นล้มได้
เราขออบจเรื่องพื้น แล้วก็ห้องน้ำพม
น้ำกับเทพื้นตรงเนี้ยถ้า50,000อยู่มันก็เอา
เช่าวัดอีกที
แล้วไม่มีสัญญาเช่ามีสัญญาเช่า
สรุปพี่มีเอกสารไหมขอหน่อย
มันเป็นเคสกั้นกึ่งที่เราคุยกันบ้านที่แล้วอาจจะต้อง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็เมื่อก่อนนี้ตรงนี้จะเป็นได้อะไรเงี้ยนะคะความสูงก็คือปรับตามระดับ
เพราะดัดเดี๋ยวมามันจะสูง
เขามาถ่ายรับห้องน้ำหน้าห้องถ่ายอันนี้ขอ
ปั๊มอยู่เรื่อย
อ๋อ
อย่างนี้
เป็นท่ออากาศ
อันนั้นเป็นเรื่องท่อ
1 2 3
mini heart
ดินทั้งหมดเลยค่ะ คือปรับใหม่หมดเลย เนี่ยค่ะให้ดู
สูง
ใช่เลยค่ะ ผมสูงขนาดเนี้ย
อืม
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
บ้านดอนเกาะที่ในโอ่งไม้